ความเจ็บตกใจเกินเหตุ Poison Ivy
ให้อักษรพีเปลี่ยนชีวิตคุณ
นี่จะเป็นอักษร P ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ
ดอกไม้สีม่วงที่บรรเทาอาการไข้หวัดได้ อาการอัมพาตที่เราไม่อยากเป็น
มันคืออัมพาตที่กล้ามเนื้อใบหน้าบางส่วนนะคะ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่จะเปลี่ยนคุณจากนี่เป็นนี่
ผลลัพธ์ของคุณน่าประทับใจครับ
เจเน็ตยังดูเป็นเจเน็ตแต่แค่สาวกว่าและดีกว่า
ทำไมต้องมีอักษรพีไว้ในชีวิต
ช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นเป็นกองครับ
ทั้งหมดนี้ใน The Doctor
Doctor, give me the news.
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับดร
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ The Doctors ความเจ็บ ตกใจเกินเหตุ Poison Ivy และศัลยกรรมพลาสติก ขอบคุณครับ ขอบคุณ
แฟนคลับผมเองแหละ
กำลังจะบอกว่าเขามาที่นี่เพราะมีเหตุผลนะครับ วันนี้คำนี้ขึ้นต้นด้วยตัว P จะส่งผลต่อสุขภาพคุณ สีม่วงมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ตลอดรายการวันนี้เราจะมาบอกให้ทราบว่าสีม่วงช่วยเสริมสร้างสุขภาพคุณได้ยังไง แต่ก่อนอื่นมาเริ่มต้นด้วยคำว่ากดดัน นี่คือความเห็นที่คนทั่วไปพูดถึงแรงกดดันที่เรามีต่อคนดังครับ
คนดังกดดันตัวเองมากไปหรือเปล่าคะที่ต้องให้ตัวเองดูดีขนาดนั้นตลอดเวลา
แน่นอนที่สุดค่ะ
แรงกดดันของคนดังจะส่งผลต่อสุขภาพของพวกเขาเองค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิง
อะนอเร็กเซียบูลิเมีย
ผมบางหรือว่าผมร่วงนะคะ
โรคติดแอลกอฮอล์พอทำผิดปุ๊บก็ขึ้นหน้าหนึ่งปั๊บ แรงกดดันของคนดังมันเยอะอยู่นะคะ
โดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้เพราะแต่งงานกับคนดัง เคทมิดเดิลตันเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ Daily Mail ในอังกฤษอ้างว่านะครับคนในวงการแฟชั่นของนิวยอร์กพูดว่าเคทมิดเดิลตันไม่ใช่คนกำหนดเทรนด์ถ้าเธอไม่ได้อยู่ในราชวงศ์และให้เธอมาเดินตามถนนในนิวยอร์กก็ไม่มีใครรู้จักเธอหรอกครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นทัศนคติที่ไม่ยุติธรรมเท่าไหร่เลยนะ
จะอภิเษกกับคนที่กำหนดเทรนด์หรือคนที่พระองค์รักกัน
เคทมิดเดิลตันถ้าเธอไม่ได้อยู่ในราชวงศ์คุณมองผ่านเธอไปแน่ครับนั่นคือกรณีที่เราพบได้กับคนในฮอลลีวูดนะครับพวกเขาทำให้คุณเป็นแบรดพิตต์ที่สูง10 ฟุตมีกรามที่กระชากใจสาวแบบนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะฉันคิดว่าแบรดพิตต์อาจจะ
ครับอาจจะนะครับเป็นผู้ชายที่เท่ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเรา เรามักจะทำให้คนดังสำคัญเกินความเป็นจริงและเราก็สร้างแรงกดดันให้กับความสำคัญนั้นด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งมันไม่
ค่ะ
เออใช่ค่ะ
ยุติธรรม แต่ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเหมือนกันครับ
ค่ะ ฉันคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ
เออค่ะ
เพราะว่าถ้าแรงกดดันอยู่ในเชิงลบ เช่นบอกว่าเขาผอมเกินไปผอมเกินไปหรือว่าอ้วนเกินไปทำให้พวกเขารู้สึกว่าต้องให้ได้มากกว่านี้ค่ะผอมแบบสุดๆ พวกเขาก็เลยเป็นโรคทาง
เออนั่นน่าสนใจนะน่าสนใจจริง
เป็นโรคทางโภชนาการนะคะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องยาเสพติดหรืออะไรก็ตามที่ช่วยให้ลดความกดดัน
ใช่เลย
ตัวอย่างเช่นโรซาริโอ ดอสันเธอต้องโหมลดน้ำหนักเพื่อจะรับบทคนติดยา
อ่าฮะ
ลองคิดดูกันแล้วกันว่าสุขภาพจะแย่ขนาดไหน
ๆเออ
อ่าฮะค่ะ
เวลาน้ำหนักลงเร็วๆแต่ประเด็นคือมีคนบอกเธอว่าคุณดูดีมาก
เออค่ะ
อ๋อค่ะ
เออ
เธอฉันชอบ
ใช่
เล่นเป็นคนติดยาเนี่ยนะ
ลุคคุณตอนนี้มากตอนนี้เป็นยังไงบอกอะไรได้บ้าง
มันเป็นเรื่องสาธารณะอย่างหนึ่งนะคะและฉันว่าเราฉลาดพอที่จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องสาธารณะนะคะ
เออก็
หยุดมองโลกภายนอกและหันกลับมามองภายในตัวคุณ ดูว่ามีอะไรที่คุณยังไม่พอใจ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อะไรที่คุณอยากจะเป็น อะไรที่คุณอยากทำให้ตัวเองและหาคำตอบดูนะคะ ว่าคุณอยากจะเป็นอะไรกันแน่นะคะ
อืม คนดังก็เหมือนกับคุณทุก
คุณอยากจะทำอะไร
ใช่
คนพวกเขาไม่ได้ต่างอะไรไปจากเราเลย
กันแน่
มีข้อดีมีข้อเสียนั่นแหละ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
ในท้ายที่สุดนะครับ ผมว่าเราทุกคนควรใส่ใจเพราะว่าคนดังก็คือมนุษย์เหมือนกัน ผมขอไปยังคำถามต่อไปเลยกันแล้วกันนะครับ เทรซี่จากฟอร์ตลูดอนเพนซิลเวเนียอยู่ในสายกับเราแล้วครับ แล้วก็ลูกสาวของเธอด้วย ลูกสาวของเธอซาร่านะครับ เราจะมาดูกันว่ามีปัญหาอะไรมีอะไรครับเทรซี่
สวัสดีค่ะ ลูกสาวฉันซาร่ามีอาการแพ้ Poison Ivy บนใบหน้าตลอดช่วงหน้าร้อน มันเริ่มจากตาข้างหนึ่งไปยังอีกข้างอย่างรวดเร็ว บวมมากจนตาปิดเลยค่ะ เราไปเข้าแคมป์ไฟกันมา ฉันจึงคิดว่ามันเกิดจากอากาศที่แคมป์นั่นนะคะ ฉันจะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
โอ้พระเจ้าได้ยินเสียงซาร่าน้อยของเราด้วย นี่คือเคล็ดลับเล็กน้อยที่อาจจะช่วยไม่ให้มันเกิดขึ้นได้อีกนะครับ อย่างแรกให้สังเกตลักษณะของ Poison Ivy ไว้ทั่วไปแล้วมันจะมี3ใบ มี3ใบอยู่ให้ไกล เป็นประโยคช่วยจำนะครับ ถ้ามี3ใบเมื่อไรต้องเป็นPoison Ivy แน่นอน บางทีมันก็มีสีเขียว บางทีก็สีแดง หรือบางทีก็มีสีเขียวอมแดง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยนะครับ มันอาจโตขึ้นบนพื้นดิน หรืออยู่ตามต้นไม้ หรืออาจอยู่ตามพุ่มไม้ก็ได้ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ และคุณพูดถึงแคมป์ไฟถ้ามันไหม้ไฟ น้ำมันของมันก็อาจจะกระจายไปในอากาศ น้ำมันที่อยู่บนใบคือน้ำมันที่มีพิษ จะเหนียวแล้วก็ติดแน่นมาก สามารถติดได้ตามเสื้อผ้าเครื่องมือหรือว่าติดไปกับสัตว์เลี้ยง และถ้ามันโดนผิวหนังคุณแล้วจะเกิดอาการทันทีภายใน 24-48 ชั่วโมง
อือฮึ
ดังนั้นวันรุ่งขึ้นหรือว่า2วันหลังจากนั้นคุณจะเริ่มมีผื่นแดงหรืออาจมีแผลพองบวม มันจะคันมากซึ่งคุณต้องอดทนนะครับ
เออ
แต่ถ้าทราบว่าโดนพิษของมันแน่แล้ว คือเห็นแล้วว่ามีต้นอยู่ และคิดว่าไปแตะถูกมันเข้า ให้รีบล้างพิษออกภายใน 2-3 นาทีนะครับ บางคนบอกว่าภายใน1 ชั่วโมงด้วยซ้ำถ้าล้างได้ทันก็ไม่เป็นอะไร
อือฮึ
แต่ต้องล้างด้วยน้ำเย็นนะครับ อย่าใช้น้ำอุ่น
อือฮึ
เพราะว่าน้ำอุ่นอาจไปเปิดรูขุมขน และน้ำมันก็อาจเข้าไปในรูขุมขนนั้นได้ ซึ่งไม่ดีเลย ดังนั้นควรจะต้องล้างด้วยน้ำเย็นกับสบู่นะครับ เพราะว่าสบู่เนี่ยจะช่วยชะน้ำมันออกไปจากผิวนะครับ ฉะนั้น ต้องถูสบู่ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสบู่จะช่วยได้นะครับ
ดูเหมือนซาร่าจะขยี้ตาตัวเอง
อย่าลืมล่ะ ครับอาจเป็นไปได้ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ชัดเจนเลยที่ตาแกบวมนะครับ เป็นไปได้
ครับเทรซี่เราสงสัยว่าคุณพาซาร่าไปหาหมอหรือยังล่ะครับตอนเนี้ย
ไปแล้วค่ะ สามีฉันก็แพ้มากด้วย แล้วก็เลยรู้ว่าเป็น Poison Ivy ค่ะ เราไปหาแพทย์ของครอบครัวนะคะ คุณหมอฉีดยาให้แล้วค่ะ
โอเคยาอะไรครับ
ฉันคิดว่าเป็นสเตียรอยด์ค่ะ
สเตียรอยด์จะพวกเพรดิโซนพวกนั้นเหรอครับนั่นดีมากเลยนะครับเพราะว่าคนส่วนมากชอบคิดว่าโอ้
ค่ะ
Poison Ivy รักษาเองที่บ้านก็ได้แต่คุณหมอจะให้ใบสั่งยาสำหรับการจ่ายยาสเตียรอยด์ระยะสั้นสัก 1-2 สัปดาห์ซึ่งจะช่วยระงับอาการทำให้ดูแย่น้อยลงซึ่งผมชอบมากนะครับ
ถ้าคุณมีอาการไม่มากนะครับ อย่างเช่นที่แขนหรือว่าที่ขา คุณก็ใช้สเตียรอยด์ตัวนั้นทาไปได้เลยนะครับแต่ว่าในเคสแบบนี้ซึ่งอาการค่อนข้างที่จะหนักมาก
อือฮึ
คุณก็ใช้สเตียรอยด์ระยะสั้นอย่างที่คุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
ใช่เท
สั่งได้เลย
และตอนนี้แกอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าคะ
ซี่ซาร่าอยู่ตรงนั้นไหมขอผมพูดกับแกหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ สักครู่นะคะฉันจะพาแกมา
หวัดดีค่ะ
ว่าไงจ้าซาร่า หนูเป็นไงบ้างและกำลังดูรูปหนูตอนเป็นผื่นอยู่นะมันน่ากลัวมากเลยตอนนี้ดีขึ้นหรือยังคะตอนเนี้ยเป็นไง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
โอเค หมอดีใจนะที่หนูดีขึ้นหวังว่าจะไม่ไปแตะมันเข้าอีกล่ะ รู้มะ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณจ้า
เยี่ยมเลยค่ะ
ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณจ้า
ค่ะ
ครับ
เยี่ยมเลยค่ะงานคุณเสร็จแล้ว
ข้อควรจำก็คือมี3ใบ
เออ
อยู่ให้ไกล
อยู่ให้ไกลนะครับ
อ่าฮะ
ถ้ามีอาการไม่ดีครีมสเตียรอยด์ช่วยได้นะครับ
สเตียรอยด์
อ่าฮะ
ถ้ามันขึ้นบนหน้าอย่างของซาร่า คุณควรจะไปพบแพทย์เพื่อให้หมอสั่งยาแบบเฉพาะที่ให้ เช่นสำหรับปาก หรืออาจต้องฉีดยาแทนนะครับ
อือฮึ
มาต่อกันเลยครับ
ค่ะ
คุณชอบห้องสีอะไรครับ
สีชมพูค่ะ
ชมพูเหรอ
อือฮึ
ฉันชอบสีขาวนะคะ
ต้องมีสักคนพูดสีม่วงหรือเปล่า
เออฉันชอบสีขาวแล้วคุณบอกว่า
ใครสักคนช่วยพูดสีม่วงหน่อย
<laughs> ผมชอบสี
สีม่วง
สิ
ม่วง
ขอห้องสีม่วงนะเพราะผมอยากพักผ่อนลองไปดูเหตุผลแรกว่าทำไมการเพิ่มสีม่วงเข้ามาในชีวิตแล้วจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ครับไปดูกันครับ
เออ
สวัสดีค่ะ ฉันคริสแตน คันนิงแฮมค่ะ ฉันจะมาอธิบายให้ฟังว่าสีม่วงจะช่วยเปลี่ยนห้องและอารมณ์คุณได้อย่างไร อย่างแรกคือสีม่วงในกลุ่มสีแดงอ่อนค่ะ ซึ่งจะทำให้รู้สึกอบอุ่น ดังนั้นสีแบบนี้จึงเหมาะมากสำหรับห้องอาหารหรือห้องครัวนะคะ แต่เหตุผลที่ดีที่สุดคือมันทำให้เศร้าหรือตื่นเต้นได้ด้วย และมันยังช่วยเพิ่มรสชาติอาหารได้นะคะ กลุ่มที่2คือสีม่วงในกลุ่มน้ำเงินอ่อนน้ำเงินคือความเย็น มันจึงเป็นสีที่เหมาะสำหรับสถานเลี้ยงเด็ก หรือห้องนอนที่ต้องการความสวยงามและเย็นตา มันจะให้อารมณ์ของความสดชื่นและรื่นรมค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยากให้เกิดอารมณ์แบบไหนนะคะ สีม่วงช่วยคุณได้ค่ะ แล้วก็จงกล้าที่จะเลือกใช้สีม่วงนะคะ เลือกได้ค่ะ
ช่วงหน้าอาการขี้ตกใจเข่าอักเสบเราจะมาหาคำตอบให้อาการเหล่านี้กันครับ
ช่วงหน้า
ฉันดื่มกาแฟแล้วมันก็หกรดเสื้อฉันหมดเลย ฉันไปที่ห้องน้ำแล้วก็มองดูตัวเอง ประเด็นคือความรู้ทางการแพทย์มันก็ออกมาเองนะคะ และฉันพูดกับตัวเองว่า โอ้พระเจ้า ฉันเป็นเส้นเลือดฝอยในสมองแตก
และพร้อมด้วย
ฉันดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาแบ่งปันสีโปรดของฉันที่สามารถดูดีได้กับผิวทุกเฉดสีเลยนะคะ